สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาตรวจเช็คซ่อม เครื่องซักผ้าฝาบน toshiba นะครับ อ่าเก้ากิโลนะครับ อาการขึ้น อี สอง สาม นะครับ อี สอง อี สาม นะครับ เดี๋ยวกดสวิตช์ power ดูก่อนเลยนะครับ แล้วก็กด start ครับ ดูนะครับ นี่นะครับ พอจะมองเห็นไหมครับ ขึ้น code error นะครับ อี สอง อี สาม นะครับ สาเหตุมาจากส่วนมากจะเป็นสวิตช์ประตูไม่ล็อก หรือว่าหนูเข้ามากัดสายสวิตช์ประตูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องแล้วนะครับ นี่นะครับ สวิตช์ประตูก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็ทำการขันน็อตนะครับ นี่นะครับ ขันน็อตออกสองข้างนะครับ นี่อีกข้างหนึ่งพอขันเสร็จนะครับ เราก็ตบมาทางด้านนี้นะครับ วิธีแกะนะครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาแบบง่ายดายแล้วนะครับ ดูนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับ แสดงว่าที่บ้านมีหนูนะครับ หนูกัดสายสวิตช์ประตูนะครับ อ่าขึ้น code error อี สอง อี สาม นี่ ส่วนมากจะเกี่ยวกับพวกสวิตช์ประตูไม่ล็อก หรือว่าหนูกัดสายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านผู้ชมบอร์ดก็ยังดูสวยอยู่นะครับ เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดปลั๊ก ไฟเครื่องซักผ้าก่อนนะครับ นี่นะครับ หนูกัดสายนะครับ สายสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวก็ต้องต่อสายนะครับ เตรียมหัวแรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาต่อสายกันครับ ถ้าต่อสายเสร็จแล้วมันจะขึ้น code error อี สอง อี สาม นะครับ ติดตามครับ นี่นะครับ ช่างต๋องก็ทำการต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช่างต๋องก็ เก็บสายเรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยว ก็จะมาประกอบลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นะครับ ช่างต๋องก็ เชื่อมบัดกรีสายต่อสายเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาประกอบนะครับ ประกอบก็วาง ให้ตรงๆนะครับ นี่นะครับ วางเยื้องๆอย่างนี้ นี่นะครับ ได้อย่างนี้เราก็ตบ ตบมาทางนี้นะครับ เราตบทางขวา ทีนี้เวลาเข้าเราก็วางเยื้องๆแล้วตบมาทาง ซ้ายนะครับ มันก็จะ เข้ากันพอดีนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะทดลองให้ดูนะครับ กด power on นะครับ แล้วกด start นะครับ นี่นะครับ เครื่องก็เริ่มทำงานแล้วครับ นะครับ ไม่ขึ้น E สอง E สาม แล้วนะครับ เดี๋ยวช่างต๋องก็จะลองปั่นหมาดดูนะครับ ปิดเครื่องนะครับ เปิด power on กดสปินนะครับ แล้วกด start นะครับ สั่งปั่นหมาดนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่ก็เครื่องทำงานก็เดนน้ำทิ้งนะครับ แสดงว่าเครื่องทำงานได้แล้วนะครับ สาเหตุมาจาก หนูเข้าไปกัดสายตรงสวิตช์นะครับ กัดสายสวิตช์นี่นะครับ เป็นนั้นว่าสำเร็จนะครับ ช่างต๋องพาซ่อมก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์แด่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างต๋องพาซ่อมก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ